ค่ะออกนโยบายสวัสดิการค่ะทางด้านของกระทรวงการคลังก็มีการประเมินความเสี่ยงที่มีผลต่อการใช้งบประมาณในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ด้วยค่ะ
คณะกรรมการบริหารความเสี่ยงด้านการคลังได้พิจารณาถึงความเสี่ยงเพิ่มเติมที่จะเกิดขึ้นนะครับในฐานะการคลังของประเทศในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ หลังจากรัฐบาลเตรียมออกโครงการต่างๆเป็นสวัสดิการช่วยลดค่าครองชีพให้แก่ประชาชนซึ่งอาจก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อวินัยการคลังเช่นการลดค่าน้ำค่าไฟผ่านรัฐวิสาหกิจและการปล่อยสินเชื่อช่วยเหลือเฉพาะกลุ่มผ่านทางสถาบันการเงินเฉพาะกิจหรือโครงการดูแลสินค้าเกษตร
ทั้งนี้นะคะยังมีข้อเสนอแนะว่าควรจะพิจารณาภาระความเสี่ยงในภาพรวมก่อนจะทำมาตรการใหม่ค่ะลดภาระโครงการรับจำนำสินค้าเกษตรและโครงการประกันรายได้เกษตรเพื่อจะปรับเข้าสู่ระบบการประกันภัยโดยมีเอกชนนั้นเข้าร่วมด้วยแล้วก็ต้องติดตามการปล่อยกู้ของสถาบันการเงินนะคะในการหากำไรและคุณภาพของสินเชื่ออย่างต่อเนื่องด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีความเสี่ยงในการจัดสรรเงินงบประมาณให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปท.แต่ว่าท้องถิ่นนั้นไม่สามารถนำเงินนั้นไปใช้ในโครงการที่กำหนดได้ก็ทำให้เม็ดเงินที่จัดสรรไปสูญเปล่าและความเสี่ยงโครงการลงทุนภาครัฐและรัฐวิสาหกิจหรือว่าการร่วมลงทุนของภาคเอกชนในโครงการของรัฐที่ไม่สามารถเก็บรายได้เข้ารัฐได้ตามที่ตกลงนะคะหรือว่าเอกชนนั้นไม่สามารถทำตามข้อตกลงได้ค่ะ